สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ เย็นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าแม่หมู นะครับเดินทางนะครับมาบ้านแม่สิน นะครับแม่ครัวปู่สี่ศูนย์หรือแม่ครัวพารวย นะครับเดินทางมาแสดงความเสียใจกับแม่สิน นะครับเพิ่นได้สูญเสียลูกสาวไปอย่างกระทันหัน นะครับ มื้อนี้ก็เดินทางมาร่วมงานน้ำเพิ่นนะครับแล้วก็มาแสดงความเสียใจน้ำแม่สินน้ำแล้วก็มาให้กำลังใจเพิ่นพร้อมท่านผู้ชม นะครับอยู่หน้าบ้านแม่สินนะครับ เอานะครับเข้าไปในงานน้ำกันท่านผู้ชม ช่วงค่ำจะเป็นงานสวดนะครับท่านผู้ชมสวดอภิธรรม นะครับคนก็กำลังทยอยมานะครับแม่สินอยู่พอดี นะครับผลนะครับผมมาให้กำลังใจแม่เพิ่น นะครับเออมาให้กำลังใจ
บ่มีผู้สิมาซองเบิ่ง
มามาเห็นอยู่เห็นเห็นเห็นอยู่ก็จะมาให้กำลังใจแหละแม่สิน
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับแม่สิน
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับแสดงความเสียใจน้ำเด้อแม่สินเด
สวัสดี้ค่ะ
อ
เอฟ ซี แม่หมูแล้วก็ เอฟ ซี บ่าวเฒ่า
เห็นข่าวและบ่าวเฒ่าก็จะน้ำตาไหลน้ำ
แม่น
มาให้กำลังใจน้ำ
แม่น
อ้าวท่านผู้ชม
ค่ะ
ทำบุญน้ำแม่ทำบุญน้ำแม่สินน้ำท่านผู้ชม
ขอบคุณหลายๆเด้อเอฟซี
เอาเป็นกำลังใจครับผม
แม่น เอฟ ซี ก็ดีดี
ครับ
ก็ซอยกันเต็มที่เพิ่นก็ให้กำลังใจตั้งแต่แม่ครัวไปเฝ้าน้องพุ่นล่ะ
เมื่อนั่นก็เห็นคลิปอยู่เอ้าเห็นคลิปว่าแม่สินไปหาลูกสาวอยู่อยุธยาบ่าวเฒ่าก็เลยกดเข้าไปเบิ่งเอ้า
อืม
เพิ่นเป็นหยังคือคือส่งคือไห้สนดอกว่า
แม่น
แม่สินที่แรกเห็นว่าพ่อแม่สินก็ไปเยี่ยมลูกอยู่อยุธยาประจำ
เออ ไปไปทุกปี
อ่า
บัดปีนี้ลูกว่าสิมาหา
ครับ
ฟังลูกว่าสิมาหา
ครับ
นับตั้งแต่หกเดือนขึ้นหลังนับแมนเอานั่งก็ได้
ครับ อ่ะเอานั่งแม่สินเอาแม่แม่สินนั่งน้ำกันสักวันเดี๋ยวจังไปจุดธูปบอกน้อง เดี๋ยวจังไปจุดธูปบอกน้องมื้อนี้จะมาฟังสวดน้ำเพิ่นพร้อม
แม่น
จังมาตั้งใจมา
ฟัง เพราะว่า เอฟ ซี เบาเท่ากับซิมี่
ครับ
เอฟ ซี แม่หมูกับมี่
ครับ
ความหมายมันเป็นจังซี่
ครับ
น้องนั้นนัดแต่หกเดือนขึ้นหลัง
อืม
ว่าสิมาปีใหม่วันที่ยี่สิบแปดเด้อแม่เอาเป็นหยังคือกำหนดได้ไว้แท้
ครับ
คุณแม่ว่าอีกตั้งหลายเดือน
เอาแม่สินไปนั่งอยู่ทั้งหน้าผมไปเฮาหน้าหน้าศพน้องพุ่นละจังจะได้ไอ้
กำหนดแล้ว
ไอ้นี่บอกน้องนำเออ เอานี่ท่านผู้ชมนะครับเอา มาแม่สินเว้าเอออยู่นี่แหละอืม
คือคือกำหนดน้องในว่าสิมา
ครับ
ก่อนก่อนปีใหม่กำหนดไปไปแล้วแต่หาหกเดือนขึ้นหลัง
อ่า
แม่ก็เลยถามมาเป็นหยังคือกำหนดไว้แท้มันอีกตั้งครึ่งปี
ครับ
บ่สิเมียวันที่ยี่สิบแปดปีใหม่
อืม อ่า
เสียหอดบ้านวันที่ยี่สิบแปดปีใหม่
ครับ
บอกก็นี่ละแม่เลยว่าอย่าเว้ามันอีกหลายเดือนอยู่
ครับ
นัดมือแล้วเพราะว่านับนิ้วตีนนิ้วมือแล้วทั้งหมดจังไดก็เมื่อ
อ่า อ่า
บ้านนี่น้องก็เป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว
อืม โอ้น้องเป็นโรคหัวใจ
แม่นแต่ว่าก็ตัดลิ้นหัวใจแล้วได้สิบปีแล้ว
ครับ อืม อืม
บ้านนี้ก็เลยว่า พักหลังมานี่ว่าแม่เก็บทองบ่อยโอ๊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 ย
อืม อืม
จ้าอย่าบอก
อืม
แม่เก็บของบ่อยมันสั่นก็เลยไปฉีดยาหมอว่าเป็นนิ่วในท่อไต
ครับ อืม
หมอก็เลยให้ยาละลายนิ่วมานำก็กินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
ก็จักสิเป็นนำอันใดเฮาก็บ่รู้
อืม
น้องเลิกงานเลิกกะมา อาบน้ำแล้วมาแต่งตัว แฟนก็เลยได้ยินแต่เสียงไห้อยู่ในห้องแต่งตัวก็เลยไปโซมเอาเมียมา
อืม
ว่าอ้วนเป็นหยัง เทิงไห้มีแต่แกงหัวปวดหัวบ่ ตะกะไห้เพราะว่าเว้าบ่ได้แล้ว
อืม อืม อืม
ก็หลังจากนั้นก็ตื่นยามมื้อเช้ามาประมาณสี่ชั่วโมง ผัวก็เลยพาไปโรงพยาบาล
อืม
ไปโรงพยาบาล กะ แม่ก็ตกใจว่า ลูกเขยโทรมาว่าน้องเข้าโรงพยาบาลแบบเฉียบพลันนะแม่หมอสันนิษฐานว่าเส้นเลือดในสมองแตก
อืม
ตอนนี้แม่ก็ตกใจแม่ก็ ติดต่อรถตู้ลงไปทันทีในคืนวันที่ยี่สิบสอง
ครับ
ไปฮอดคุณยี่สิบสาม
อืม
ตอนที่ไปเครื่องทางนั่น อ่าลูกเขยโทรมาว่าแม่ขาน้องตึงได้ข้างนึง
ครับ
ข้างนึงตึงบ่ได้ไม่ว่าตะกี้บันบ้าตึงได้ทั้งสองข้างเด้แต่มือกับบ่บ่ทันได้
ครับ
ใครรู้ว่าถ้าแม่อยู่หันเด้อเดี๋ยวแม่สิไปน้องก็มีแต่เงือกหัวเพราะว่าเว้าบ่ได้
อืม อืม ครับ
พอไปฮอดสิบเอ็ดโมงเขาให้เยี่ยมสิบเอ็ดโมงเนาะไปฮอดบ่ายโมงขึ้นไปหมอว่าน้องอยู่ห้อง
ครับ
ไอ ซี ยู
อืม
เลยบ่ได้เว้ากับแม่เท่าจนมื้อนี้
อืม
นอนแบบแน่นิ่งคือคน
ครับ
นอนหลับ
นอนแน่นิ่ง
แม่นบ่มีการเจ็บบ่มีการปวดหยัง
น้องเพิ่นจะปีแม่สิน
ยี่สิบแปดปี
โอ้ยี่สิบแปดปี
สิบเดือน
ยี่สิบแปดปี
แล้วก็เพิ่นก็นัดมามื้อวันที่ยี่สิบแปด
เพิ่นว่าจะกลับบ้าน
แม่น
อืม
เว้าล่วงหน้ามาก่อนหกเดือนื
อ ม
เว้าล่วงหน้ามาเลยก่อนหกเดือน
ครับ
จังไดก็กลับวันที่ยี่สิบแปดปีใหม่
ลูกสาวคนโต
แม่นลูกสาวคนโต
ถือว่าเป็นเสาหลักของแม่สินนะท่านผู้ชมถือว่าเป็นเสาหลักของแม่ครัว
แม่น แม่นค่ะ
พารวย
ค่ะ
ท่านผู้ชม กะ เคยมาถมมาหาแม่ครัวเคยเห็นเคยเห็นแตะพุนเคยเห็นมือผู้ใหญ่
แม่นผู้ใหญ่น่ะเป็นผู้น้อยที่หันเรียนหนังสือที่หัน
เคยเห็นแตะพุนหน่อยเว้ยเคย
ผู้ใหญ่แต่ว่าเป็นผู้อ้วนก็เอี้ยผู้นี้ผู้จ้อยนี่เป็นผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ เออ ผู้ใหญ่ผู้จอยก็
แม่น
อื
น้ำหนักสี่สิบผู้นี้
ม ครับจังมาได้ยินข่าวแล้วเอ้า เออ เอาคือกระทันหันเลยสนอกคือบ่เห็นเพิ่น
ห้ามื้อ
เพิ่นบ่ได้เจ็บป่วยหยังสนอก
คอยไปคอยไปเยี่ยมลูกบ่าวเฒ่าคอยไปนั่งเฝ้าลูกอยู่หันว่า
ครับ อืม
ลูกเถอะลูกลูกบอกนะแม่แม่มาฮอดแล้วลูกก็นอนบ่รู้จักม่านตามือที่แหลกเปิดอยู่เด้
อืม ครับ
บ้านนี้ต่อมือมาหมอก็บอกว่าสมองน้องบวมไปหลายแล้วบ่เฮ็ดงาน
ครับ
ต่อมือมา
อืม
หมอก็ตอกย้ำไปว่า ญาติมีอยู่ไสฟ้าวมาแม่น่ะอยู่จังไดบัด
ครับ
ตอกย้ำไปจำแม่นว่าเฮาอะจะรอให้ลูกตื่นแต่ว่าหมอบัดตอกย้ำแล้วเฮาก็รับบ่ได้แต่ผู้เป็นแม่แม่นบ่ก็ให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง
เมื่อเมื่อนั่นเห็นคลิปแม่ครัวพ่อรวยเด้งขึ้นบ่าวเฒ่าก็แล้วเอ้าแม่สินเพิ่นลงไปยามลูกอยู่อยุธยามั้งปีใหม่บ่าวเฒ่าได้คลิปรังซี่แต่ว่าเปิดเข้าไปในเมืองคลิปเอ้าเพิ่นคือไห้ก็เลย
แม่น
เบิ่งโอ
อืม้
กะกะมีแต่ว่าโอ้เอาเพิ่นอยู่โรงพยาบาลแล้วอาจจะช่วงจะเศร้าองสินะแม่สินเออ
แม่น อัน
อืม
น้องนั่นยี่สิบยี่สิบแปดปี
ครับ
สิบเดือน
อืม
นั่นล่ะมื้อเกิดเพิ่นแต่ว่ามันที่ตรงกันคือหยังที่ตรงกันคือมื้อเพิ่นนัดมื้อ
อืม ครับ
นัดมื้อขึ้นมากับมื้อวันเกิดเพิ่น
อ่า อ่ายี่สิบแปดตีแม่สิน
แม่นยี่สิบแปด
อืม
บาดนี้มันม่านให้เบิ่งแล้วฝาข้างใน
ครับ
ห้าสองแปดคือกัน
ห้าสองแปดด้วยกัน
แม่น
ฝาไอ้ฝาอืม
ฝาทางใน ฝาบานใหม่เพิ่น
ฝาบ้านใหม่เพิ่นห้าสองแปดตีแม่สินอายุน้องยี่สิบแปด
แม่น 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 แม่น
นะครับแล้วก็น้อง
นัดมือขึ้นมา
น้อง นัดมือขึ้นมาจะกลับมาปีใหม่จะกลับอ่า
ล่วงหน้า น้องนัดมือล่วงหน้าคือหกเดือนเลยล่ะ
จะกลับมาหาแม่ อืม
นัดไว้ก่อนหกเดือนเลย
บอกเลยว่าจะมามื้อนี้
แม่นบอกเลยว่าจังได๋ก็สิขึ้นไปวันที่ยี่สิบแปดปีใหม่
อืม
สิซื้อกุ้งซื้อปลาซื้อหยังไปปลาหมึกไปเผาให้แม่กับน้องกินว่าซั่นความหมายน่ะ
ครับ อืม อืม ครับ
บัดนี้ก็นอนอยู่หั่นเด้จนกว่าถึงวันที่ยี่สิบแปดหล่อนจังสิ้น
ครับ อืม
นอนอยู่หั่นหามื้อโดยโดยที่บ่ปากบ่เว้าบ่รับรู้แม่เว้าเลย
อ่า แล้วหมอเพิ่นว่าเป็นหยังไม่สินตกลงหมอเพิ่นว่าหยัง
เส้นเลือดในสมองตีบ
เส้นเลือดในสมองตีบ
เพราะว่าเลือดบ่ขึ้นเป็นเรื่องสมอง
อืม
เพราะว่าค่าเลือดแกก็บ่ขึ้น
ครับ
เพราะว่าแกเป็นโรคหัวใจคนเป็นโรคหัวใจก็ต้องมีค่าเลือดเนาะ
ครับ
อ่ะน่ะพูดถึงว่า
อืม เอานะครับเป็นกำลังใจให้แม่สินนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ถือว่าลูกสาวใหญ่เพิ่นเป็นเสาหลักเนาะแม่สินเนาะเป็นคนทำงานหาเงิน
ค่ะ แม่นค่ะเสาหลักให้น้อง แม่นให้น้องเลื่อน
อืม ให้น้องเรียนหนังสือน้องก็ลูกสาวเขาเรียกว่าลูกสาวน้อยลูกสาวหลาเพิ่นก็ยังเรียนอยู่ท่านผู้ชม
แม่น แม่นแม่นค่ะ
อ่า
ก็เฮ็ดจั่งใดเนาะคันเอื้อยไปแล้วก็แม่ก็สิเซากับสู้กับน้องตัว
ครับ แม่ก็สู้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 แล้วแม่สินเออ
<laughs> เอาก็เรียกว่า
สู้นะแม่สินผู้อยู่ก็สู้
ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอฟ
อ่า
ซี เพิ่นเพิ่นก็โอนเงินมาซอยกันหลายหลาย
ครับ ครับ
อ่าน้ำใจเพิ่นก็ล้นเหลือ
น้ำใจหลายเอฟ
อ่า
ซี
อ่า
แม่ครัวเพิ่นกะหลายท่านผู้ชมนะครับเนาะก็ขอบคุณขอบคุณสุผู้สุคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ว่า แม่น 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 แม่น
เนาะแม่สินเนาะ
คุณพ่อคุณแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ผู้ที่เพิ่นเคยเป็น เอฟ ซี แต่แรกๆเออ
แม่นจั่งใดก็ตามแม่นผู้บ่เอิ้นโอนเงินมาก็ผู้มีกำลังใจให้เฮาเฮาก็ดีใจ
อืม ผู้ผู้เป็นกำลังใจให้ก็ดีหมดนะแม่สินเนาะ
แม่นแม่นดีเบิดสุผู้สุคน
เออดีหมดเออ
อันเสียใจด้วยนะแม่สินอ่าเป็นกำลังใจให้นะจั่งซี้
บ่ บ่ได้พ้อกันกับช่วงระยะหลังๆบ่ค่อยได้พ้อท่านผู้ชมต่างคนต่างงานตั้งแต่แม่สินเพิ่นก็ไปทงไห้ทงหน้าแต่ว่าไปหาปู่ก็ถามก็ถามเรื่อย
แม่น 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 เออไปหาปู่หาเจ้ากับพ่อกัน
ปูปู่ก็ว่าอยู่เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็กลับเพิ่นบ่ได้อยู่โดนแม่สินเพิ่นว่าเออไปเข้าไปหาปู่
แม่น อืม
อ่าช่วงหลังๆก็บ่ค่อยได้นั่นตัก
ว่าอยู่ว่าโอ้ยสิมีปู่มาเบิ่งแม่ครัวบ่น้อบัดนี้
มาตัวครับก็พอได้พอจะได้ยินข่าวหมู่บ้านก็แล้วเออเดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นจังเข้าไปไปหาแม่ครัวเนาะเออ
มา แม่น
ไปให้กำลังใจเพิ่นเออ
ค่ะ
ก็ยามนี่ล่ะบ่เบิ่งกันยามนี่จะเบิ่งกันยามใด
ดีใจอยู่เดะดีใจหลายๆตอนที่แม่ครัวไปให้ให้พี่น้อง
นำแม่สิน ครับผม
เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ได้ตั้งใจว่าจะให้เพิ่นเดะ
อ่า ครับ อืม
แต่เฮาเว้าไปคือความเป็นแม่เฮาบ่เห็นลูกฟื้น
ผมว่า ว่าจะโทรมาผมมีแต่เบอร์เก่า
ติ
บาดเบอร์ไม่เจ้าอยู่นำแม่หมูจะโทรเอาไปจะโทรเอาไปถามแม่สินว่าเป็นจังไดสนอกก็เลยบ่ได้โทรอืม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยพอมาหูข่าวหมู่บ้านนี่เลยเอามื้อนี้ก็ได้มาให้กำลังใจ
เออ แต่ว่าผู้ผู้
อืม
เอฟ ซี ผู้อ่าเป็นเจ้าภาพเนาะ
ครับ
อ่า ผู้เป็นเจ้าภาพ อ่าเพชรเมืองจันทร์กับไม่เป็นเจ้าภาพมื้อแลง
อืม ครับ อืม
อ่า ถวายพระ
ถวายพระ
ตอนเย็นแม่น
ถวายถวาย
บัดก็สิมีเจ้าภาพมื้อใดมากก็สิก็สิอ่านให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิ่งนำ
อยู่อยู่จะเอาไว้จะจะขึ้นไหมสินอยู่จะขึ้นน้องน้องจะขึ้น
มื้อวันวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งวันจะวันพุธ
แม่นค่ะ
บอก อืม
วันที่หนึ่งจังสิเอาไป
อืมเอาสู้ๆนะไม่สินเนาะแต่ว่าน้อง
ค่ะ ซองอ๋อซองที่เฮาจะไปถวายพระโอเค เดี๋ยวหันไปจัดดู
เอานะครับหาผู้ใดหาหาบ่แน่น้องน้องอยากให้อยากให้แม่ได้โชคบอกสองแปดติ
ค่ะ แม่นมันมาตรงกันคือสามหม้อง
เออ เออ
คืออายุเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็เลือกมามื้อนี้เพราะว่าก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิเว้าตอนที่เพิ่นเจ็บป่วยเดะเพิ่นเว้าแต่ตอนเพิ่นทำงานอยู่พู้นห้าหกเดือนขึ้นล่ะ
อายุเพิ่นก็ อืม ครับ
ย้ำมาตลอดแม่ก็ได้เว้าอยู่ว่าอย่าเว้ามันอีกตั้งหลายเดือนเที่ยสิได้มาปีใหม่
อืม อืม
สิมาเว้าอิหยังล่วงหน้าตั้งหลายเดือน
ครับ
บัดห่ากำหนดเลื่อนมื้อบ่มีเรียกเพิ่นละว่าจั่งซั้นแหม
เอานะครับหาผู้ใดในกะเพิ่นว่าสองแปด
แม่น
แล้วก็เลขไอ้เลขบ้านไม่น้องเพิ่นน่ะเลขฟ้าน่ะ
แม่นเยี่ยมๆแม่น
ห้าห้าสองแปดป่ะ ไม่สินห้าสองแปดแล้วอายุน้องก็สองแปดแล้วก็น้องก็เสียวันที่ยี่สิบแปดน้องบอกแม่สินว่าจะกลับมาหาวันที่ยี่สิบแปดนี่ละเดือนนี่ละมันมาแม่สิน
เพิ่นเพิ่นเสียวันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่า
อ่า เวลาห้าทุ่มยี่สิบหก
ห้าทุ่มยี่สิบหก
แม่น
อืมแต่ว่าก็เกือบวันที่ยี่สิบแปดแล้วเนาะ
เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดแต่ว่าอายุเพิ่นเป็นยี่สิบแปดปี
อืมแต่เพิ่น อืม
แล้วก็เพิ่นเลือกที่จะมาหาแม่นี่คือวันที่ยี่สิบแปด
อ่ะ
อ่าบ้านใหม่เพิ่นกะสองแปด
อืมเอาเป็นกำลังใจให้แม่สินสู้ๆกับบ่าวเฒ่าก็จะอยู่ฟังสวดอภิธรรมน้ำเพิ่นมื้อนี้แล้วก็นะครับท่านผู้ชมนะไปกำลังใจแม่สิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาขอบคุณครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ